จบลงด้วยดีครับดราม่าของบิวจักรพันธ์และอดีตแฟนสาวปอย เคลียร์ชัดทุกดราม่าลั่นเรื่องทุกอย่างจบลงในศาลแล้ว จากกรณีที่มีอดีตแฟนสาวอย่างปอยออกมาแฉพฤติกรรมของบิวจักรพันธ์ว่าเคยทำร้ายร่างกายผู้หญิง จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนบนโลกโซเชียล แล้วก็ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องฟ้องร้องกันจนมีคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยดีแบบ happy ending ครับ เพราะว่าทั้งบิวและปอยนั้น ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลของตัวเองครับ ทั้งบน ไอ จี และบน Twitter โดยทั้งคู่ได้บอกว่าเรื่องราวทุกอย่างนั้นมันได้จบลงในชั้นศาลแล้วนะครับ และต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับผิดในส่วนของตัวเอง โดยทางด้านของบิวนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ครับว่า ตามที่มีเรื่องในสื่อสังคมออนไลน์ระหว่างบิวกับปอยออกมา จนก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกคน และเป็นเหตุให้บิวกับปอยต้องมีคดีความต่อกันในวันนี้ บิวอยากแจ้งกับทุกคนว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้ว โดยบิวกับปอยได้ตกลงกันในศาล บิวจึงขอยอมรับว่าบิวเคยคบหากับปอยในช่วงหนึ่งจริง และเนื่องจากบิวกับปอยเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ในช่วงเวลาที่คบหากันดังกล่าว บิวกับปอยอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง รวมถึงมีการหยอกล้อกันแรง และอาจมีที่พลั้งเผลอไปบ้าง บิวออกมาขอโทษที่บางครั้งบิวกาแรงในการเล่นกัน ไม่ถูกจนทำให้ปอยเจ็บตัว บิวยอมรับว่าบิวผิดพลาดและประมาทเอง ส่วนคลิปเสียงการสนทนา บิวยอมรับว่าได้อัดเสียงกันคุยไว้จริง แต่ไม่ได้เป็นคนเอาไปเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ต่างๆ บิวต้องขอโทษปอยในส่วนนี้จริงๆครับ ในขณะที่ปอยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเช่นเดียวกันครับ โดยเธอได้โพสต์เอาไว้ว่าตามที่มีเรื่องในสื่อสังคมออนไลน์ระหว่างปอยกับบิวออกมาจนก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกคน และเป็นเหตุให้ปอยกับบิวต้องมีคดีความต่อกัน ในวันนี้ปอยอยากแจ้งกับทุกคนว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้ว โดยปอยกับบิวได้ตกลงกันในศาล ปอยจึงขอออกมายอมรับในประเด็นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ประเด็นที่ปอยเคยโพสต์ว่าบิวทำร้ายร่างกายนั้น แท้จริงแล้วเป็นการหยอกล้อกันแรง และอาจมีที่พลั้งเผลอไปบ้าง ปอยนำรูปมาโพสต์เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดดังกล่าวเอง สอง ประเด็นที่ปอยเคยโพสต์ว่าเคยตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่ปอยนำภาพอัลตราซาวด์มาจากเว็บไซต์อื่น สาม ประเด็นเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งของที่ปอยเคยให้บิว ปอยยอมรับว่าปอยให้บิวเอง และหลังจากที่เกิดเรื่องบิวได้คืนให้กับปอยแล้ว สี่ ประเด็นเกี่ยวกับของขวัญจากแฟนคลับที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ที่ปอยบอกว่าบิวทิ้งของขวัญของแฟนคลับ ปอยยอมรับว่าปอยเป็นคนเก็บของขวัญเหล่านั้นเอาไว้เอง บิวไม่ได้ทิ้ง ปอยต้องขอโทษที่นำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่ จนทำให้เกิดความเข้าใจผิด และหลังจากที่ทั้งคู่ได้ออกมาเคลียร์ชัดในทุกดราม่าจนทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นจบลงอย่าง happy ending แล้วนะครับทำให้มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ จนทำให้แฮชแท็กขอโทษบิวจักรพันธ์กลับขึ้นมาติดเทรนด์ทวิตอีกครั้ง